การที่คนเราได้มาพบมาเจอกัน และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ย่อมต้องมีเหตุปัจจัยร่วมกันมาก่อน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในเรื่องของความรัก และบุพเพสันนิวาสไว้ว่า ความรักและบุพเพสันนิวาสนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการ ก็คือประการแรก เคยอยู่ร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ประการที่สอง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ซึ่งผู้ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน คู่ที่เหมาะสมกันนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน และมีปัญญาเสมอกัน คำว่าจาคะเสมอกันนั้น ก็คือต่างฝ่ายต่างมีน้ำใจให้แก่กัน ไม่ใช่คอยจ้องแต่จะเอาเปรียบกันอย่างเดียว ข้อคิดที่สำคัญในเรื่องการดูเรื่องคู่ เราลองมาฟังรายละเอียดกันครับ เพื่อจะได้